ยนแปรเปลี่ยนไป เจ้ากรรมอยู่ที่ใจ นายเวรอยู่ที่กาย ไม่ต้องหาเจ้ากรรมนายเวรที่ไหน ถ้าเราพูดคิดทำดี เจ้านั่นแหละคือเจ้าของกรรม นายของเวร สิ่งที่ต้องเคารพคือพ่อแม่ สิ่งที่ต้องคิดแก้คือนิสัย สิ่งที่ต้องลืมเสียคือความใน สิ่งที่ต้องทำให้ได้คือความดี สิ่งที่ต้องมีไว้คือสติ สิ่งที่ต้องทิ้งไปคือปัญหา สิ่งที่ต้องพกติดตัวคือปัญญา สิ่งที่ต้องแก้ปัญหาคือตัวเอง คนเราได้มาเจอกัน มันคือวาสนา ไม่ใช่ความบังเอิญ โปรดดูแลกันให้ดี